สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Dara Gossip เสิร์ฟข่าวเด่นประเด็นร้อนทุกวันทางช่อง YouTube ทำแฟนคลับและเพื่อนๆในวงการบันเทิงต่างส่งกำลังใจให้อย่างมาก เมื่อโรสแมรี่ คาฮันดิง อดีตนักร้องยุค เก้าสิบ รัวโพสต์ถึงลูกชายสุดที่รักอย่างน้องพีเจ เนื่องจากเธอมองว่าเธอไม่สามารถดูแลลูกชายคนนี้ได้อย่างดีอีกต่อไป โดยโรสแมรี่ได้ระบุในโพสต์แรกว่า โรสคงไม่สามารถดูแลพีเจได้ต่อไป story แม่ลูกของเราคงจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รักและเอ็นดูพวกเราเสมอมา สิ้นเดือนแล้ว เรากำลังจะไม่มีที่อยู่ รถอาจจะโดนยึด แม้แต่ข้าวจะหากินยังยาก มีลูกคนหนึ่งค่าใช้จ่ายมันสูง โรสแบกคนเดียวจนวันนี้โรสรู้แล้วว่ามันเกินตัว หมดบุญกันเท่านี้จบเรื่องนี้ขอไปอยู่ไกลๆ และจบโซเชียลลาออกจากงานบันเทิงที่ไม่มีใคร ไม่มี connection ช่วยเหลือเรื่องงาน ทั้งๆที่โรสมีมือมีเท้า ทำได้ทุกอย่าง ถึงไม่ได้ตอนนี้ก็คงไม่ต่างจากตายทั้งเป็น โรสยอมแพ้ต่อโชคชะตา ไม่มีค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าข้าว สมเพชตัวเอง ลาก่อนนะคะทุกคนจากนั้นไม่นาน เธอก็ได้โพสต์รูปภาพที่ถ่ายคู่กับลูกชาย พร้อมทั้งระบุข้อความอีกว่ารูปสุดท้ายก่อนเราจะจากกันและคงไม่ได้พบกันอีก ทำบุญด้วยกันมาเท่านี้ เก็บกระเป๋าแล้วบอกลากันไปตามทาง แม่ยอมแพ้ แม่ไม่สู้ แม่ตัวคนเดียว ภาระมันมากจนแม่อยากตายเสียเดี๋ยวนี้ แต่กลัวทรมาน ลาก่อนลูกรัก ขอให้เจอคนดี ถ้ายาไม่รับ ก็สถานสงเคราะห์ไม่ก็วัด ส่วนแม่ขอไปเร่ร่อนกับพี่พี ขอทานก็ได้วัดถ้ามันสุด ทนไม่ไหวแล้วโว้ย ไม่มีหัวใจอีกแล้วซึ่งทำเอาหลายๆคนเป็นห่วงมากโดยเฉพาะลูกชายของคุณโรสแมรี่ ก่อนที่เธอจะโพสต์ข้อความสุดท้ายระบุว่า พรุ่งนี้จะเอาโทรศัพท์ มอเตอร์ไซค์ ขายมาเพื่อเคลียร์ค่าบ้านค่าไฟ ใช้โนเกีย พี่เจ ขอยุติบทบาทการ cast งาน และแม่คงไม่ส่งงานแล้ว ขอบคุณพี่ๆทุกคน iPad ที่จำนำขอปล่อยทิ้ง เน็ตขอไม่จ่าย เพราะคงขอลาออกจากโรงเรียนอยู่วัดไป เฟซคงจบเท่านี้ พรุ่งนี้ก่อนขายโทรศัพท์อาจยังพอเล่นได้อยู่ โทรทัศน์ ของอะไรที่บ้านขาย ขายทุกอย่าง ตับไตไส้พุงขายได้ขายหมด ลูกก็ขาย เพราะไม่เอาแล้ว ขอบคุณที่มาแหล่งข่าวจาก ทีนิวส์ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมช่อง Dara Gossip นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดข่าวทุกวันนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ